สบายดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน
เนาะบ่ดำ
พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยว นี่ได้เก้าบาทนะ
เอาจักหกเจ็ดขีดนี่เฮ้ย
หกขีดของบ่ดำ
เออพอดี
ต้องปล่อยแปดขีด
โอ้ เอาออกแล้วแม่แปดแปดขีดก็เอาโลดบ่ ถุงละยี่สิบบาทเด้อพี่น้อง มี มันแกวขาย
งามเลยล่ะใส่งามๆ
มีเม็ดอ่อนขายเนาะบ้านคือหลายเอิ้นเม็ดอ่อน งามบ่ลูกอะนะ โดย
งามน้อยนะ อ้าว
ตัวหนึงนะมันบ่เป็นหัวบ่เฮ้ยบ่คือบ่ได้ขวัด ตัวเทิงๆ
ตัวเหลืองแน่น่ะนะ
คือบ่ได้ขวัด
ตัวงามๆมันบ่เป็นหัว
มันบ่เป็นบ่ว่า ใบมันคืองามงาม
ฮะก็
โดย
จำก็อีก
เออ เฉพาะจังว่าเปิดน้ำใส่
เย็บขีดของบ่ดำ ถุงเก้าบาทพี่น้องเอ้ย
แม่น
สิบห้าพัน
เงินกีบสิบห้าพันเนาะ เงินบาทยี่สิบบาท มีขายอยู่ห้านพี่น้อง
อ้าว
สั่งจองเข้ามาได้ไฟอยากเอาไปเฮ็ดหวาน กินมา หมกกินหนึ่งกินปิ้งกินได้หมด
โอ้ยเอาหัวใหญ่ๆกว่าแน่
โอ้ยสะออนลูกขอได้ขายมัน
เลือกได้กับว่า
เอาแต่น้อยๆบ่เอา หนาว
มะนาว มะนาว
ตาติม เดี๋ยวเบิ่งเลย
โอ้ยมะนาวกระถิ่นแต่ว่า โอ้ย
เพิ่นไหนเพิ่น ใส่ให้โลดเออ
เจ็ดแปดเจ็ดแปด
เจ็ดขีดแปดขีดพี่น้องเอ้ย
อ่ามันหน่อยโพด หน่อยโพด
อิหยังลูกโอ้ย เออมัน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 
มันไผเนาะ
เราจะบ่เมื่อยบ้างบ่
ไม่มอย
จะบ่เมื่อย
เจ้าบ่เมื่อยเว้าแต่ข่อยเมื่อยฟังบ่
จะบ่เมื่อยว่าจะใครเมื่อยบ้าง
บ่มีไฟเว้าเป็นพอแล้ว คันสองปีน่ะ เอาใส่กันเบิดนั่นแหล้ว
เอามาทับมาตี
เออตัวตัวลุ่มมันจังใหญ่แน่น่ะ ย่อออกแล้วก็เบิ่งตัวลุ่มนำ มันก็ใหญ่เด้ตัวลุ่ม
ละให้เอื้อยเฮ็ดลูกมันน้ำมันเป็นน้ำนะให้เอื้อยเอาน้ำขึ้นก่อน
ขึ้นหนาปันชิวเว้ย
อืม ติด
จักหน่อยก็ฮอดโล <laughs> โลละซาวบาท
กิโลเก้าบาทเนาะ เอื้อยเทลงเอื้อยเท
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆบ่มีการเอาออกนะ
ขึ้นหนาปันชิวผู้ใส่
บ่มีการเอาออกคันเอาเข้าแล้วก็ได้
ยัง ยัง
มันเจ๊จะทำมัน
ยังนะ ฮะ
มันไหน
มาไหน
เว้ามันกับสัตว์ขนาด โอ้ย
ไปหาพ่อกันดู พ่อ
มาพี่ลูก
มันวิเจมันตอน
เออมันนั่นแหละบังคับมามาหยังลูก
โอ้ยมันมันน่ะ
มันน้อย
มันมัน
เอามาใส่ถุงข่อยได้ไหมมันน้อยก็ได้ เอาไปเฉย
เอาใส่ให้ป้าติ
นี่ใช่นี่ เอามาใส่บ่จะมากีบเอาข่อยอีก
แต่ของป้านะก็
โอ
โอ้ยเฮ้ย
้ยมันก็บ่ฮอดโลก
เอาใส่ให้ป้าลูก
เอ้ว
พูดมาดึงเอาในถุงป้า ดึงเอาในถุงออก ของป้านะก็ฮอดเลยบ่ต่ำกว่าเก้าขีด หรือโลพู้นแหละ
มันหน่อยเรียกมาหน่อย
มันน้อยมันน้อย
โอ้ย
มันแม่
โอ้ ประตูที่ประตู
จะบรูดย่างจะบดขี้ข้านย่างบ่
<laughs> เอาอย่างเดียว
จะบดขี้ข้านย่างเลยบ่ฮะ
เอาโลด
ฮะ
ย่างนี่ก็ว่าบ่เป็นสองรองไผเว้านี่ก็บ่เป็นสองรองไผ
โอ้ย
โอ้ ไห้ก็บ่เป็นสองรองไผอีก
เลยหาเอานะหานักแต้ม
อืมขนาดน่ะใส่อีก
เอาไปไว้กัน
มาบำ
อ๋อจะมาหนีบไปนี่
อย่าเฮ็ดเอ้ยอย่าเฮ็ดเอ้ยลูก อย่าเฮ็ดเอ้ยอย่าเฮ็ดเอ้ย โดยอย่าเฮ็ดเอ้ย
เฮ็ดเอ้ยลูก
โอ้ย
ไปคีบมันให้แม่ไป
พระบ้านหีบนางโม
คีบมันให้แม่เร็ว
แม่บอกกิน บอกกินกู นี่อ่ะ มันไม่เจ็บเด่นน้ำอ่ะไม่เจ็บเด่น อ่ะ โอ้ยแม่ อ่ะ
ๆได้จากถุงเลย สิบถุง
ฉันก็เสือ
ได้สิบสองถุงสิบสามถุง
มาทงนะเขาจะใช่โอ้ย มา
อืม
เอาไปยังไก่โอ้ยถุงน่ะ
นั่นนี่
อ่ะถือมัน อุ้ยเอาเบอร์ลูกขาย
อร่อยอร่อยเอามา
ขายปลาลูก
โอ้ยหนาว
ปลาลูกซื้อซอยนะปลาลูก มีเศร้าบาทที่แจกไปก็ได้
ถุงละสามบาทสามบาท เงินกีบสิบห้าพัน
ของขายรอบสุดท้ายของปลูก
เห็ดยางบ่เหรอ ว้ายผมแม่นมันขี่วันนี้หรือมันโต๊ดเนี่ยฮะ
รอบสุดท้ายบ่นี่
วะ จะขี่แล้วจะโต๊ดเดี๋ยวดิ
หมดแล้วแหละเนาะอิหยังก็ได้
ไอ้ตัวน่ะ
น้ำเย็นน้ำจด
โอ้ย บ่อ่าน
โอ้
บ่อ่านแค่นี้
มันปากปะแตกเด้
อิหยังลูก
อาไหน
มันใหญ่
น้ำตด
หำตดอีก มันใหญ่มันใหญ่
มันตด
บ่ละนางเพิ่นว่าเป็นเลย
เหม็นซะ
มาไหนมาไหน
โดยลูก
เลือกมาด้วยเยียนนะฮะ อ๋อถึงละเลือกเป็นเนาะ
เลือกแต่หัวใหญ่ๆ
เลือกมาด้วยหัว อ้วนบ่แม่ง
มาไหน
เอามาใส่ถุงให้ข่อย
นำมาแต่แม่ไปมกแต่ปะนำ
มาใส่ถุงข่อยนี่มา
จะเอานะ เอามา
มามาใส่ถุงข่อยนี่
หมกก็แซ่บได้คันกินกับข้าวก็
มาใส่ถุงให้ข่อยนี่
ตอนมันเต้ย
ใช่ได้พี่
คือข้าวแต่ยังน้อยนะเขาเจ้าสินึ่งใส่ข้าวเหนียวเลย
เอาบ้านนาพองมาขายตะกี้นั่นน่ะ
สุกพร้อมกันกับข้าวเลย
เขายังมาใส่ใจกับหมอลำปานนั้นเลย
ชื่อเม่นชื่อเม่น
<laughs> ชื่อเหม็น
ตัวละคร
เหม็นอ้อนอันนี้เขาเอิ้นเหม็นอ้อน
คือไพ่แหน่เลย
อืม
ทำมาได้ใส่ใจ
ตื่นมาแล้วก็จะเอามาแล้วครับอัน สื่อสื่อมากับกระเทยนะ โอ้ย แล้วสื่อมากับผมกระเทย
ไป
บ้านนาหวางบ้านนาพองก็
จากได้ไปบ่ฮู้กันเด้
อีหยังสมใจอีหยังสมใจสมใจอีหยังนี่แหละ
โอ้
ใจใจนี่แหละสื่อแล้วนะ
ถ้ากินนะ
โอ้
มัน
อะไร
มันใหม่ใจก็หล่อนหัวลูกเคยเห็น
ได้สิบกว่าถุงหมดเลย
มันฉี่ไปจ้ะ
ไปจ้ะ
บ่ได้ขี้เอาหมดแต่เนาะ
ไปจ้ะ
มันตดตดเหม็นก็ยัง
อันนี้นะไว้นึ่งใส่ข้าว
มันก็เลียวเห็นแหละส่งข้าว
นึ่งใส่ข้าวโอ้คัก นี่
รวมดาว
โอ้น้อย
เงยบ่เที่ยวตด
ๆอีหยังเด้นี่ลูก
เอานั้นลูก
ว้าวอยู่ผู้เดียว
กระมังเนาะ
จักอีหยัง
หาอย่าง
กระมัง
เออกะละมังอันหัวใหญ่นะบ่
ไปใส่ไปใส่
เออกะละมัง
เอ้ยไปไหว้แล้วไม่ต้องไปหาเดี๋ยวเอ้ยไปไหว้
เอ้ยไม่ลูก
เออเอาไว้เลยลูกมาพี่มามา
บ่เอาลูก
บ่เอาบ่เอา
เอามาให้อีจังอีกเลย
อัน ปอดเนี่ย
อยากเอามาขี่
ตรงกระดาษ
อยากเอามา
ทราบอ่ะ
อ่า
ส่งรูปไปถ่ายอาเทียนมึงน้ำอ่ะมึงจะโพสลงน้ำอ่ะ
เงินกีบ
กี่สิบห้าพัน
ว่าไม่ไม่ ไม่ไม่โดน
บาทเก้าบาท ส่งให้อาเทียน
ได้สิบกว่าถุงเนาะ ประมาณสิบห้า แม่นบ่ โอ้กว่าแล้วสิบห้า
หลายนะ สองสี่หกแปดสิบสองสี่หกแปดเก้า
ของข่อยเด้อตัวนี้
ได้ซาวถุงพอดี
หาขีดเอาอีกมันหอโล
<laughs>
โลสี่สิบ
เอาหมดนั่นเลยบ่
อ่า
เอาหมดนั่นเลย
ไปส่งมาอาทอด อู้นั่ง
เจ้าของก็นึ่งคือกันพี่น้องนี่ กำลังนึ่ง เม่นอ้อนเนาะบ้านผู้ไทยเขยหล่าเอิ้นเม่นอ้อนแต่อยู่นี่ อยู่นี่เขาเจ้าก็เอิ้นมันแกว หัวงามๆเลย กำลัง หายตวด คลิปนี้ก็สิขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เขยหล่าเด้อเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดี